เขาต้องการแค่เพียงคุณเท่านั้น เพราะอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Hermit พลังงานของคนราศีกัน 6เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน 4เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 5ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Justice พลังงานของคนราศีตุลนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุน้ำราศีตุลนะคะ โลกส่วนตัวสูง รักความสันโดษ เงียบๆนิ่งๆ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม เป็นคนใจอ่อนเห็นอกเห็นใจ แต่ก็เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อย เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบนะคะ ตรงไปตรงมา ปากกับใจตรงกัน ไม่ชอบอะไรที่โกหก ไม่ชอบอะไรที่ซับซ้อนเข้าถึงยาก ชอบอะไรที่ง่ายๆ ตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่เจ้าระเบียบ มีระเบียบแบบแผน มีวิธีการเป็นของตัวเองนะคะ มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วคุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกผิด รู้สึกผิดหวัง จมอยู่กับความเจ็บปวดนั้น จมอยู่กับความผิดพลาดความเสียใจนั้นอยู่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่ต้องการแค่เพียงคุณเท่านั้นนะคะ คนที่ต้องการแค่เพียงคุณเท่านั้นเขาคือใครนะคะ 8ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 1เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 5ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 1ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็3ดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุลมนะคะ นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าโลกส่วนตัวสูงหรือว่าปิดกั้นตัวเองเท่ากับคุณ แต่ก็เลือกที่จะไปไหนได้เองทำอะไรเองมากกว่านะคะ เป็นคนที่รักศักดิ์ศรี เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ มีความจริงใจ ไม่ชอบอะไรที่โกหก ไม่ชอบอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจเหมือนกัน จริงๆบุคลิกมีความคล้ายกันมากๆ แต่ว่าพลังงานความตรงไปตรงมาตรงเด๊ะของคุณจะเข้มข้นกว่า แล้วก็พลังงานของ ความโลกส่วนตัวสูงของคุณก็จะหนักกว่านั่นเองนะคะ มีความจริงใจเหมือนกัน มีความรัก มีความผูกพันในหัวใจเหมือนกัน แล้วก็มีความเจ็บปวด มีความเสียใจเหมือนกัน ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะทำอะไรที่ผิดพลาดไปทำร้ายความรู้สึกของเขาก็ได้ คุณจมอยู่กับความรู้สึกผิดแล้วคุณอยากได้โอกาสจากเขา คุณอยากขอโอกาสจากเขา คุณอยากขอโทษเขา หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ของความรู้สึกเสียใจในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณทำลงไปแล้วคุณอยากขอโทษคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้ แม้ว่าจะเจ็บปวดเสียใจมีการนิ่งเงียบนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่ว่าความผูกพันในหัวใจยังคงมีอยู่ แล้วความหวงแหนความหึงหวงก็ยังคงมีอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงต้องการแค่เพียงคุณนะคะ อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการแค่เพียงคุณขอไพ่บอกที คู่แข่งปัญหาอุปสรรคนะคะ ความไม่ราบรื่น ความไม่เข้าใจนะคะ ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ การรอคอยการเฝ้าคอยนะคะ ความนิ่งเงียบ ความเงียบงัน คาดเดาอารมณ์ไม่ได้ ซิกเซนส์ ลางสังหรณ์ หรือว่ามีอิทธิพลต่อความรู้สึกนะคะ ครอบครัวนะคะ การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาโน้มน้าวใจนะคะ ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง พูดคุยบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะเป็นคนที่รู้ใจเขาก็ได้นะคะ ไม่มีใครที่รู้ใจ ไม่มีใครที่เข้าอกเข้าใจเขาได้เท่ากับคุณนั่นเองนะคะ หากว่าในความสัมพันธ์นะคะ คุณมีคนที่อยู่ในใจ เรื่องราวในอดีต คุณอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำร้ายความรู้สึกของเขา อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่3 แต่ว่าอาจจะเป็นความคิดไลฟ์สไตล์นะคะ มุมมองของคุณก็ได้ ความโลกส่วนตัวสูงเข้าถึงยาก ความดุความเจ้าระเบียบของคุณก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับ พื้นที่ส่วนกลางในความสัมพันธ์มีน้อยนะคะ โลกส่วนตัวของคุณค่อนข้างสูง แล้วเขาเข้าถึงไม่ได้ ไม่ค่อยมีความเข้าใจสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เหมือนกับต้องคอยง้อคุณตลอด ต้องคอยเอาอกเอาใจหรือว่าตามใจคุณตลอดก็ได้นะคะ เป็นบุคลิกที่แตกต่างระหว่างคุณทั้งคู่ ไม่ใช่ปัญหาของมือที่3 แต่ว่าสิ่งที่คุณทำบุคลิกของคุณ การตัดสินใจของคุณ คำพูดของคุณ อาจจะทำร้ายความรู้สึกของเขา แล้วทำให้เขารู้สึกด้อยค่า ทำให้เขารู้สึกเสียเปรียบในความรัก รู้สึกเหมือนต้องง้อ ต้อง ยอมให้กับคุณตลอดเวลาก็ได้นะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ แล้วเขาก็เลยเหมือนกับนิ่งเงียบถอยห่างออกไป รู้สึกว่าคุณไม่รักเขา รู้สึกว่าคุณไม่ได้ทะนุถนอมน้ำใจเขา รู้สึกเหมือนว่าคุณไม่ได้อยากมีเขาอยู่ในชีวิต เขาไม่ได้มีความสำคัญสำหรับคุณมากพอ เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบแล้วก็ถอยห่างออกไปนะคะ มีความเจ็บปวด มีความเสียใจ เกิดขึ้น แต่ก็เหมือนว่าเขายอมมากแล้วจนเขาอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองก็ได้ในพลังงานที่ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้น แต่สถานการณ์ได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วพอคุณรู้สาเหตุ คุณรู้ต้นเหตุของปัญหา ตอนนี้คุณรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณอยากขอโอกาส คุณอยากขอโทษ คุณอยากปรับใจกับเขานะคะ คุณเองก็มีแค่เขาอยู่ในหัวใจ คุณก็ไม่ได้มีใคร เขานั่นเองนะคะ ก็คือคนที่ยังคงรอคอยคุณ รอคอยการติดต่อ รอคอยการพูดคุยจากคุณ พลังงานของเขามีเด็กถือไม้ เป็นการรอคอย เป็นการเฝ้าคอย เขาเองก็ยังไม่ได้มีใครนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีความไม่เข้าใจยังไงก็ตาม ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา ในขณะเดียวกันก็ยังคงรอคอยเฝ้าคอยคุณ อยากให้คุณคิดได้ อยากให้คุณติดต่อหา อยากพูด อยากคุย อยากปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ หากว่าความสัมพันธ์มีปัญหา มีประเด็น ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคนที่รัก เขานิ่ง เขาเงียบไป เขาโกรธคุณ เขางอนคุณ ในบางเรื่องราวที่คุณทำ ในการกระทำของคุณในบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้นะคะ เขานั่นเองที่ไม่ได้ต้องการที่จะมีใคร ในชีวิตของเขามีเพียงแค่คุณ แค่คุณง้อเขาก็พร้อมที่จะพูดจะคุยกับคุณแล้วนั่นเองนะคะ